เอาละครับกราบสวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้นะฮะเราจะกลับมาคิดถึงเก่าๆเรื่องราวเก่าๆครับ ที่เราเคยได้ผ่านมานะฮะทีมเรานะครับจากตอนนั้นนะครับสู่ตอนนี้นะฮะที่จะมาเป็นทีมแบบเริ่มค่าพลังโหดขึ้นมี boost อะไรมากมายนะครับ อย่างเช่นทีมนี้ นะครับเป็นต้นนะฮะนี่พวกแบบ กองหน้าโหดอะไรเนี้ยเต็มเลยนะครับของเรานะฮะเห็นปะตัว boost อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะคือแบบเรียกว่าเป็นสายฟรีที่ ดีขึ้นมากๆแล้วนะครับสำหรับทีมผมนะ ก็คือแบบค่าพลังโหดมากขึ้นนะเห็นปะแต่ละตัวนะครับ แต่ก่อนผมอะถ้าใครเคยดูนะฮะ นี่ ทีมไก่กาเล่นอย่างนี้ฮะจะให้ดูครับผม ก็คือแบบตัวอื่นๆไม่ได้ค่าพลังเก้าแปด เก้าเก้านะเว้ยเลยนี่นะเว้ย เก้าสิบ บวกๆอ่ะเรียกว่าเก้าห้า เก้าหกผมยังเล่นนะเข้าใจปะ คือแบบผมเล่นตัวที่แบบผมเข้ามือบางตัวผมเอาได้มาเนี้ยอย่างมาเน่ตัวล่างเนี้ยได้มาตั้งแต่แรกๆต้นภาคแล้วนะครับแต่คือเล่นไม่ค่อยเข้ามือเนี่ยฮะถึงพี่แกจะร้อยเลยนะผมก็แบบไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ใช้แบบใช้บ้างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวนี้คือแบบมีตัวหลายๆตัวนะฮะที่กำลังบวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม แล้วคือแบบคิดถึงแบบตัวที่ไม่มี boost อ่ะ คลิปนี้ครับเราจะเล่น full team ตัวไม่มี boost นั่นเองนะฮะ นี่ครับผมทั้งสำรองและตัวจริงครับแต่เอาแบบตัวที่แบบเก่าๆเข้าพลังเยอะๆนะฮะที่ผมเคยเล่นมาด้วยนะครับผมนี่เข้าพลังพี่เกเขาอัพกันหมดแล้วนะครับ ข้างหลังขอเป็นวาลาแล้วกันคิดถึงมากๆเลยนะฮะ พี่แกคือแบบไม่ไหวแล้วนะครับร่างกายนะฮะแล้วแขวนแล้วนะครับผม นี่ครับชุดนี้ครับรอชมในเกมฮะว่าจะเป็นยังไงครับผมไม่มี boost แต่บวกได้หมดนะไม่ว่าจะ epic feature อะไรโหดๆมาเถอะครับแล้วเจอกันในเกม let's go
A few moments later.
มาครับทุกคนครับเข้าเกมมาแล้วนะครับผมแล้วก็จัดเลยฮะ ทีมไม่มี boost เรานะครับคิดถึงมากๆแต่ละตัวนะครับผม จะบอกเลยว่าทีมเราอาจจะแบบ ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับสายฟรีแบบคิดถึงจัดๆอะตัวเก่าๆนะฮะหรือฟิโก้เนี้ยวิ่งแบบจู๊ดๆอย่างเนี้ย เดี๋ยวนี้แต่ละตัวนะครับเอ็มบัปเป้ลุยดิอาร์ตนะฮะพอมีตัวใหม่ๆมาผมลืมแบบเริ่มลืมตัวเก่านะครับถ้าเขามีความรู้สึกเขาคงจะแบบเสียใจน้อยใจไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวนี้เราแบบไม่ได้จับเขาเลยนะครับแบบตัวแต่หลายๆตัวที่แบบมีตะกง skill แบบเนี้ย นะครับผม จะเล่นเล่นแล้วเคยเข้ามือแต่ก่อนนะฮะ เคยมาทำคอนเทนต์ต่างๆนานานะครับผม เฮ้ยลืมกันได้ไงวะ ผมไปลืมได้ไงขอโทษครับทุกคนนะ ขอโทษทุกคนจริงๆเลยครับผม จูดสวยครับโอ้โหเล่นกับจูดนะเมื่อกี้ กดแทงเลยฮะเมื่อกี้ ยังไงครับขาไม่ถึงครับขาสั้นแล้วจังหวะนี้เขาแทงมาครับผม แล้ววารานผมยังเก็บได้ฮะวารานแม่นยำด้วยนะครับจะจะบอกก่อนเลย ส่งไม่ค่อยดีครับขอจูนแผนนิดนึงนะผมไม่ค่อยได้เล่นแผนนี้นะครับ เริ่มปรับแผนนี้เล่นนะฮะเล่นสมัยก่อนด้วยแผนเนี่ย มีคนวิ่งพอดีครับแล้วแทงพอดีจังหวะนี้โอเดนการ์ดอะโอเดนการ์ดครับผม เล่นกับตัวข้างครับและลีเจมเปิดคมคมมาจังหวะนี้โมงครับ และผมได้มุมหรือเปล่าฮะต้องรอชมนะครับไม่น่าได้ คือแบบสุดอะ ได้มุมครับและสูตรเดิมฮะจังหวะนี้ขอแค่เองอย่าพลาดก็พอน้องเลิฟของพี่ หืม ใครยิงครับนี่ลิเจมหรือเปล่าครับ ลิเจมฮะ หน้ากรอบมีลุ้นนะครับสำหรับลิเจมนะครับ แบบนี้ฮะเราก็เปลี่ยนสูตรนี้ครับถ้าเขาจะอ่านเราหรือเปล่านะไปที่ในกรอบแล้วจังหวะนี้เราจะขึ้นโขกด้วยเอ็มบัปเป้ครับไม่ต้องขึ้นโขกฮะลงเท้าให้เลยครับผม คือแบบสุดๆอะผมบอกก่อนนะ สุดจัดอะ ตรงเนี้ยโอ้ย คิดถึงทีมเก่าอ่ะ ทีมเก่าเราก็ไม่ได้หมูเนี่ยเอาจริงนี่ครับถ้าหมูแต่ก่อนเล่นไม่ได้หรอกพูดถึงเลย ถ้าหมูแต่ก่อนผมเล่นไม่ได้หรอกฮะทีมเนี้ยถูกปะ นี่ครับงามๆครับ เบิ้ลไม้เพื่อนนะฮะหนอนแทงไปครับผม ฟิโก้ครับแต่ก่อนคือแบบโคตรจี๊ดริมเส้นที่แบบถ้าเจอผมผมหลุดหมดอะ ฟิโก้เป็น epic ตัวแรกเลยนะครับที่ผมได้มาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแรกอ่ามอยคีนนี่ครับล็อบบี้คีนนี่แหละ ที่ผมได้ตัวแรกนะครับแต่ล็อบบี้คีนผมไม่ได้ใช้นะ นะครับเราเลยเราเราเลยแบบจะเห็นฟิโก้นะครับเป็นตัวแรกของ epic ของผมนะครับ ให้ตัดครับผมให้ตัดเลย ผมให้ตัดเลยครับผมบอกอยู่ผมให้ตัดเลย ผมให้ตัดเลยฮะผมให้ตัดเลยผมให้ตัดเลยครับผมผมให้ตัดเลยลูกแบบเนี้ย เรื่องแบบเนี้ยของดีอาร์ตอะถ้าใครเคยดูผมคลิปได้ก่อนอะ มีคลิปนึงอะลากเลื้อยตั้งแต่หลังโกครับ คือหลอกหัวที่หมดตามกันหมดนะฮะแล้วแบบจบสกอร์เท้าซ้ายยิงหลอดม่วงๆอะนะครับก็จะเฟี้ยวอะบอกก่อน เป็นคนวิ่งฮะ วารานกับโรดิเกอร์เนี่ยคือแบบการหลังผมได้ก่อนเลยนะ โหขอยิงจังหวะเดียวนะครับ ขออนุญาตเตะอัดนะครับปาร์คจีซอง ปาร์คจีซองครับ คุณไหวหรือเปล่า นี่ครับดูวารานผมความแม่นยำอยู่เลยฮะวารานไม่มีพลาดครับผม เรื่องส่งบอลนะครับลิเจมก็อีกคนนึงนะฮะแทงต่อครับไปฮะ โอเดนการ์ดเนี่ยก็คือแบบ คิดถึงเหมือนกันนะครับหลายๆตัวนะทุกคนลองทำดูนะฮะแบบกลับมาเล่นตัวเก่าๆของตัวเองนะครับอาจจะคิดถึงเก่าๆกันบ้างนะฮะแต่บางทีเรากลับมาเล่นตัวเก่าๆเนี่ยเราอาจจะติดใจไปเลยก็ได้นะครับผม จริงๆฮะ เล่นตัวเก่าเนี่ยปุ๊บเฮ้ย ตัวนี้ทำไมเราเล่นเข้ามือจังวะ สมมติเนี้ยสมมติว่ากองกลางเนี่ยผมจับ โอลินการ์ด ผมแบบไม่เล่นโอลินการ์ดนานนะครับพอกลับมาเล่นโอลินการ์ดเข้ารังก็แบบก็ไม่ได้โหดเลยนะกว่าตัวอื่นที่ผมแบบเคยมีตอนแรกใช่ปะ พอแบบมีตัวใหม่มาผมก็ทิ้งโอลินการ์ดใช่ไหมถ้าผมใช้โอลินการ์ดแล้วมันเข้ามือ
Two added minutes has been indicated.
ก็คือแบบ จบฮะทุกอย่างจบเลยอะ นี่ครับผมดูผมม้วน ส่งบอลนี้ฮะ ส่งบอลแบบนี้ เพื่ออะไรครับแพทนี้คือเรื่องการม้วนผมว่ามันยากขึ้นนะครับเพราะว่า เรื่อง นักเตะแบบเขาหยิบวิธีการบังเข้ามา บังที่แบบบังจริงๆเลยอะนะครับโดนเบียดแล้วแบบจะจะล้มจะล้มเอานะฮะ
As it is about to
เรื่องการม้วนผมว่ามันยากขึ้นจริงๆนะครับผม
substitution in progress.
ภาคก่อนไอ้แพทก่อนอะเรื่องการม้วนดีขึ้นนะฮะ เรื่องการม้วนดีมากๆนะครับผม กองหลังทุกคนคิดว่ากองหลังผมเอาอยู่ปะล่ะ ไปคิดดูแล้วกัน ตัวนี้ครับ หืม เขาดักดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทุกคนคิดว่าหลังผมเอาอยู่ปะล่ะ คือแบบแทงแบบไม่ต้องมองยังได้อะ ยิงแบบนี้ ให้พี่ไปยิงดีกว่าน้อง พี่ยังยิงเข้ารู้เมื่อกี้ พี่หลอกโกให้อีกทีนึงด้วย นี่ครับ sixth sense น้องต้องมีจะให้เองไงจะให้พี่สอนหรือเปล่าล่ะ เองจะให้พี่สอนหรือเปล่าล่ะน้อง น้องต้องมี sixth sense ใช่ปะเนี่ยพอเดฟเฟนน่ะแทงตัวกลาง ตัวนี้นี่ง่ายผมตัวข้างครับตัวข้างฮะไปครับผมโอ้โหแบบมันงามๆแบบเนี้ยมันงามๆแบบเนี้ยบัปเป้ครับไม่ถึงฮะ เรียบร้อยเดี๋ยวผมเก็บอีกแล้ว เรียบร้อยฮะ แล้วเวลาคือแบบความแม่นยำอยู่แล้วครับผมไม่ต้องมองเลยส่งต่อให้เลยนะฮะ เรียบร้อยครับผมหลุยฟิก โก้ครับ วู้ ขอแอคเลยแล้วกันนะครับ
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
ขอแอค เลยแล้วกันนะฮะ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเองเล่นที่เผลอเกินนี่ครับจังหวะนี้ฮะส่งต่อจังหวะเดียวครับผม แล้วได้ลูก พุ่งต่ออ่ะ เห็นปะบางทีเราเล่นแบบตัวโหดก็ไม่จำเป็นต้องเก่งเสมอไปนะครับเกมนี้มันวัดกันที่ฝีมือน้อง ไม่ไม่รู้บังหรือเปล่านะฮะเพราะพี่เกเขาอ่านอยู่นะครับ บอลมาเลยครับเดี๋ยวผมวิ่งรอเลยแทงมาแทงมาก็เจอผมอะแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมจะเปิดโมงนะครับเปิดโมงอาจจะอาจจะไม่เจอ แทงมาก็เจอผมอะเจอผมแล้วยิงไม่เข้าหรอกผมใช้ดาบิด น้อง ดาบิดไม่เคยบิดประตูใครเข้าใจปะ แล้วเปิดบอลอย่างแม่นอะพูดจริง ไปครับผมดีเจมฮะ ดีเจเป็นนักเตะที่วิ่งขึ้นสุดลงสุดนะครับเวลาเวลาหมดละแต่ว่ายังแม่นยำอยู่นะ โอ้ความแม่นยำไม่ต้องพูดถึงเลยวาลานอะ แต่ก่อนผมใช้แบบมันครบเครื่องจริงๆนะแต่ละตัว มีทั้งความเร็วมีทั้งความแม่นยำมีทั้งอะไรหลายๆอย่างนะฮะ เจอผมม้วนหลอกได้ไหมไม่ได้ครับจูด จูดแต่ก่อนผมยังแบบไม่ใช่ตัวตำนานผมจริงๆนะจูดอะผมไม่ค่อยได้เล่นแบบบ่อยๆนะฮะ ไปครับผมโอ้โหแล้วไปแล้วฮะดีอาร์ตบไปที่ปาเป้จังหวะนี้แล้วปาเป้ส่งต่อได้หรือไม่ครับ ไม่ได้ฮะ เกือบจะงามๆเลยครับผม ลามินยาเมาครับยังไงครับปาดมาโรดิเกอร์ตัดได้ครับแล้วฝากไปที่โรดี้ฮะโรดี้ฝากกลางแล้วเบิ้ลจังหวะเดียวแบบง่ายๆฮะ ออกข้างไปครับผมจังหวะนี้ไปเลยครับแล้วหลุยส์ฟิโก้มันยังวิ่งต่อครับแต่ลิเจมแทงเหมือนแบบโกรธใครมา <laughs> ลิเจมกลับเอาบอลได้หรือเปล่าครับ แทงตัวนี้ฮะและหลุยส์ฟิโก้ไม่ใช่ครับ แล้วใครจะเอาบอลนี่ งงไปหมดละ <laughs> โชว์ skill เลยฮะโชว์ skill เลยครับผมโชว์ skill เลยครับโชว์ skill เลยครับแล้วยิงแบบนี้ฮะ คือแบบ นักเตะโหดผมก็มีเยอะนะแต่ทำไมผมไม่ใช้วะ ไม่ใช่ครับเดี๋ยวคนดูบอกไม่ใช่เตะพี่ พี่โหดน้อง อืม นี่โชว์ความเหนือไปเลย นี่อย่ายิงเตะขาด้วยโทษทีนะครับแข็งกว่าโทษทีนะ
Two added minutes has been indicated.
แล้ววิ่งมาเอาบอลแล้วปั่นแบบนี้ครับผม ปั่นไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะฮะถ้าภาคไปนะปั่นโคตรมีมิติอ่ะ ผมบอกก่อนเลย ไม่จบไม่จบอะไรวะ ไม่จบเฉย เคลียร์แล้วจบครับผม โอ้โห สุดสุด สุดๆครับน้อง แค่นั้นแหละ คือแบบคิดถึงมากๆครับไม่ได้เล่นทีมเก่าๆนานนะ ผมก็จัดชุดเก่าให้แบบแม่นๆเลยนะกว่านี้เดี๋ยวผมเอาคลิปเก่าๆมาเทียบฮะเดี๋ยวรอคลิปอื่นแล้วกันนะครับแต่คลิปนี้คือแบบจัดแบบเรียวๆไปก่อนนะฮะสำหรับตัวเก่าๆผมนะ คิดถึงมากๆนะแต่ละตัวนะฮะคือแบบแม่งสุดจริงๆนะครับผมและเป็น of the match ของเราในคลิปนี้นะครับหลุยส์ฟิโก้ฮะอ้าวแต่ก่อนเป็นตัวประดโมงของผมเลยนะ แต่ก่อนเรื่องการเปิดโหม่งมันถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับแต่คือแบบเดี๋ยวนี้เปิดโหม่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเขาจะจะ ส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อย ใช้ตัวแบบปีกสายเปิดโหม่งเท่าไหร่แล้วนะครับผม ยกเว้นคนที่แบบยังแบบเอ่อไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากมายนะฮะอยากแบบอยากเปิดโหม่งก็เปิดนะครับอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ปีกส่วนใหญ่ตอนนี้เขาใช้เป็นปีกพวกแบบ ปั่นป่วนปีกแบบจอมทำลายล้างนะฮะเร็วๆจี๊ดๆอย่างนี้นะครับผมหักเข้ามายิงประตูเอานะครับ เปิดเดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่แล้วนะครับผม บอกเลยนะใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะสปอนเซอร์กันได้นะครับผมและใครอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับคอมเมนต์บอกกันได้เลยข้างล่างนะฮะจะไปอ่านและไปตอบแน่นอนนะครับรักทุกคนนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ support กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บ